นึงนะต้องวัดออกซิเจนในเลือดแล้วตอนนี้ สองเต้สองเต้สองเต้
ก็งัดดิครับรออะไรอ่ะ
จะพอยิงเปล่าวะ
ไปลงไกลๆแล้วให้ยังจูเล่นดีกว่า
ไปไกลๆเลยไปไอ้ลูกรัก
ไอ้บ้านเรายังกู
เฮ้ยข้างหลังยิงว่ะ
ข้างบน
หน้าผมหน้าผม
ขึ้นไปขึ้นไป
ข้างนอกมีข้างนอกมี
เนี่ยปาระเบิดให้
เฮ้ยโอ้โห หลังกำแพงหลังกำแพง
ขวามาป่ะ ทำไมดาด้าเขาเงียบไปเลยวะกูมาเนี่ย
กูไม่มีช่องไฟพูดเลยเฮีย
<laughs>
อย่ามาพูดกันไม่หยุด
ยางสีเหลือง
เยลโล่ บ้านมีบ้านมีบ้านมี
ตรงไฟลี่หน้า
ข้างหลังบ้านเรา
ดูให้ดูให้ไปเลยไปเลย ดูให้ดูให้ดูให้ไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยลี่ลี่ระวัง
ไปไปไป
อ้าวนึกว่าเฮียยิงอยู่
โอ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ ไว้หอก
เฮียลงมาได้ปะ
ผมต้องตามไปทางซ้าย โอเคอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่ง
อ่ะฮะ โอ้โหจะพ้นอยู่แล้ว
stream อยู่ไม่ได้เสียเนี่ย
จะเต็มอยู่
<laughs> ผมก็ stream อยู่เนี่ย
เฮ้ยใครเอาเก็บเสียง sniper บ้างครับพี่ๆเดี๋ยวผมเก็บไปให้ครับพี่ชาย
เอาครับพี่ ได้ครับ
รอ
เอ้ยแต่พี่มีไอ้นี่นะกันดีด AR S M R ด้วยนะเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย อาลี่อย่าเล่น
กันดีด AR เอาปะ
ผมมีแล้วครับพี่
เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิง
เฮ้ยไกลๆยิง
เฮ้ย ไหนวะ
โอ้ทันไหมเนี่ย
โว้ยมันได้ไม่โดนสักนัดเลยสัตว์ เอ้ยได้ฆ่าแล้ว โอ้ยต่อ
เฮ้ย
อุ้ย
ซ้ายใกล้มี สวยพี่